รถนี่คืองามแท้นี่ไปถามเขาดูเขาจัดโปรอิหยังบ่นี่ พ่อ สิ้นปีแล้วมีโปรอะไรไหมนี่รถ
นี่
เอามาจัดให้หน่อยก่อนสิ้นปี
จัดเอาคันนี้ไปเลย PCX 160 ปี 2022 ครับผม ใช่ คันนี้แหละครับ คันนี้ PCX 160 ปี 2022 เลขไมล์ 7,000 มาถ่ายเลขไมล์ อันนี้เลขไมล์ 7,001 นะครับผม สภาพคันนี้เอาไปเลย 95% นะครับ คือตำหนิแทบไม่มีเลย ตำหนิก็จะมีดอกยางอะไรขับไป 7,000 โลแล้วเนาะก็จะหมดไปนิดนึง นอกนั้นเดิมหมดนะครับผม นี่
สมงาม
งามสวยคันนี้เขาเรียกสีดำนะครับ เป็น LED ทั้งคันนะครับผมสวยมากนะครับตำหนิแทบไม่มีเลยนะครับผมโปรโมชั่นสิ้นปีนี้เรามีโปรโมชั่นให้คันนี้เอาไปเลยฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ส่งเพียงงวดละ 3,200 บาท ยังไม่หมดนะครับผมเอาขับฟรีไป 1 เดือน ไม่พอ เอาขับฟรีไป 2 เดือน เอาไปขับปีใหม่ได้เลย มกรากุมภาส่งอีกทีมีนา เดี๋ยวทางร้านจัดให้เอาไปเลย 2 เดือนขับไปฟรีๆนะครับผม นี่ครับเอกสารครบโอนนี่สมุดรับประกันอะไรอยู่ครบภาษี 69นะครับสำหรับเงินผ่อนเอาไปเลยฟรีดาวน์ขับฟรีอีก 2 เดือน รับประกันครบภาษี 69 ส่วนเงินสดเอาไป 66,600 บาทนะครับโปรโมชั่นปีใหม่ ปกติก็จะ 69,000นั่นแหละเพราะรถสวยจริง แต่มันจะสิ้นปีแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาโปรโมชั่นนี้ไปเลย ฟรีดาวน์ขับฟรี 2 เดือนนะครับผม ฝากไว้ด้วยกันนะครับ หรือว่าใครมีรุ่นอื่นๆ อยากขาย อยากเทิร์นทักมาหาเราได้นะครับ อยากเอาคันนี้มีคันเก่าอยากเทิร์นส่งรถมาติดต่อเรามาได้นะครับผมสำหรับที่นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ